สวัสดีครับเพื่อนๆผมไว้ LAB 13 ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาแชร์วิธีการปลูกมะพร้าวบำรุงดูแลรักษามะพร้าวแล้วก็ ระยะการปลูกนะครับส่วนระยะการปลูกเนี่ยผมว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับ ตัวระยะการปลูกที่ผมปลูกนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับ แต่ว่าระยะที่เหมาะสมนะครับสำหรับตัวผมนะผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดเมตรคูณหกเมตรหรือแปดเมตรคูณแปดเมตรโดยประมาณนะครับไร่หนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต้นโดยประมาณนะครับผมว่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับให้กว้างๆหน่อยเหมือนกับสวนปาล์มอย่างเงี้ยสวนปาล์มเขาจะปลูกแบบห่างๆหน่อยไร่หนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ต้นเนี่ยโดยประมาณ สำหรับมะพร้าวที่ปลูกเนี่ยก็ปลูกได้เป็นสิบปีแล้วนะครับในในที่เอามาลง มันจะมีทั้งต้นงามและต้นไม่งามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้นมะพร้าวปลูกใกล้น้ำมักจะดกจริงหรือเปล่าก็จะมา อธิบายบอกแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาโดยต่างๆนะครับแล้วก็ผมก็จะไปดูที่สวนต่างๆหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อนำมาแชร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับปลูกไว้เป็นสิบปีแล้วแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ ไม่สวยนะครับทำไมถึงไม่สวยถึงต้นเล็กนะครับในตัวนี้นะครับสายพันธุ์ที่เราเอามาปลูกนะครับก็ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะดีส่วนมะพร้าวนะครับมันมีทั้งมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานแล้วก็น้ำไม่หอมมากไม่หวานมากโดยกลางๆก็มีนะครับมีหลายอย่างให้เลือกขนาดทรงลูกนะครับขนาดทรงลูกของมะพร้าวก็จะเป็นขนาด ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวพวงร้อยที่มีลักษณะลูกที่ดกแล้วก็ลักษณะของมะพร้าวลูกขนาดกลางก้นจีบกลางแล้วก็ก้นจีบใหญ่ ก้นจีบก็หมายถึงตัวนี้นะครับในตัวนี้หมายถึงก้นจีบ อันนี้ก็จะเป็นก้นจีบขนาดกลางแต่ว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะเป็นก้นจีบที่มันเป็นลูกใหญ่ๆในตัวนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะปลูกรับประทานเองปลูกน้อยแนะนำให้เป็นก้นจีบใหญ่เลยแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราผ่ามะพร้าวหรือปอกมะพร้าวเนี่ยเราจะได้กินแบบ ได้กินแบบเต็มที่กว่าแต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆขนาดเนี้ยอย่างถ้าคนชอบกินหรือคนกินเก่งหน่อยก็จะกินอยู่ประมาณสองลูกถึงจะอิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นก้นจีบลูกใหญ่กินลูกเดียวก็อิ่มอย่างเงี้ยครับมันก็แล้วแต่ความชอบนะครับในตัวนี้ แต่ส่วนมะพร้าวพวงร้อยลูกสวยจริงนะครับแต่ข้อเสียของเขาคือขี้เกียจผ่าเวลากิน เพราะว่าเวลามาผ่าเวลากินมันผ่าหลายลูกบางทีมันก็ขี้เกียจ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นก้นจีบลูกใหญ่มันก็จะ ดีหน่อยนะครับในตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลืมวิธีการแชร์มะพร้าวเก็บมะพร้าวนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่จะมาเก็บเดี๋ยวผม เอาลูกล่างๆมาให้ดูลูกล่างๆนี่ก็จะไม่นั่นหน่อย สำหรับต้นไหนที่กินอร่อยนะครับต้นไหนที่เพื่อนๆกินอร่อยเนี่ยเพื่อนๆพยายามมาปลูกนะครับปลูกด้านข้างเลย ด้านข้างสมมุติว่าห่างกันหกเมตรเนี่ยเพื่อนแต่หกเมตรผมว่าเริ่มที่จะชิดนะครับหกเมตรเริ่มที่จะชิดถ้าเกิดสังเกตใบ สังเกตใบ เนี่ยมันใบมันเริ่มสานกันละหกเมตร ถ้าเกิดแปดเมตรใบก็จะโป่งๆหน่อยแต่ก็ถ้าหกเมตรเนี่ยก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันก็ปลูกหกเมตร แล้วก็เว้นช่องแปดเมตรหกคูณแปดอย่างเงี้ย ถ้าจะเก็บมะพร้าวนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ให้ดูว่าลักษณะของเขานะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นมะพร้าวที่ แก่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยจะออกเขียวๆ แต่ถ้าเกิดเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างที่จะ ขาวแบบ ขาวแบบเป็นวุ้น เวลาเราผ่ามาน่ะ เนื้อข้างในจะเป็นวุ้น ในตัวเนี้ย ของตัวนี้ของเขาเนี่ยจะมีสีขาว ขาวมากเลย ก็คือเป็นวุ้น แล้วก็ออกมาอีกหน่อยหนึ่งที่มันเป็นเหมือนหนังหมู เนื้อข้างในเป็นหนังหมู ก็จะออกมาเป็นออก เขียวอ่อนๆ แต่ไม่ออกเป็นขาวนะครับ ในตัวนี้ ก็เลือกดูเลือกชิมได้นะครับ ข้อแตกต่างของมะพร้าวก็จะมีอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อแตกต่างของเขามียังไง ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เรากินลักษณะที่ เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวตรงเนี้ย ก็คือเราจะได้กินน้ำเราจะได้กินอ่อนแบบเอาช้อนตักกินได้เลย ถ้ามันเป็นออกขาวๆหน่อย แต่ว่าไม่ถึงกับขาวเลยนะครับ ถ้าขาวเลยก็คือยังไม่มีเนื้อออกเขียวๆหน่อย ออกขาวๆเขียวๆหน่อยบริเวณตรงเนี้ยขอบตรงเนี้ย แต่ว่าน้ำจะเปรี้ยวไม่อร่อย แล้วเวลาเก็บจะต้องเก็บเฉพาะช่วงตอนเช้าจะดีกว่าตอนเย็นนะครับ ในตัวนี้ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่เป็นคนชอบกินมะพร้าว แล้วก็นำมาแชร์นำมาปลูก แล้วก็มีมะพร้าวไฟที่เป็นเหมือนมะพร้าวไฟ เป็นมะพร้าวน้ำหอมสีทอง ตัวนี้ผมก็ปลูกไว้เหมือนกันนะครับ ก็อร่อยเหมือนกันครับ แต่อย่างนึงที่ขาดไม่ได้เลยครับ ในการปลูกมะพร้าวก็คือเกลือ เป็นเกลือแกงที่เป็นถุงเป็นกระสอบที่เขาไปใส่ปลาร้าอะไรพวกเนี้ยได้หมดนะครับ ในเกลือตัวเนี้ย ถ้าจะให้ดีราคาถูกให้ซื้อเป็นเกลือเกลือเม็ดใหญ่ๆหน่อยที่เขาไปทำปลาร้าไม่ใช่ว่าเกลือแบบเกลือกินแบบอย่างนี้ อันนี้ก็จะตกกระสอบหนึ่งประมาณสัก ถุงเล็ก ถุงเล็กอยู่ประมาณสัก สิบห้าบาท ถุงหนึ่งก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ ไม่แน่ใจว่าอยู่ประมาณสัก กิโลสองกิโลนี่แหละมั้งครับ ที่เขาขายตามตลาดในตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นกระสอบแล้วซื้อมาทิ้งไว้ตัวนั้นจะถูกหน่อยที่มันเป็นเม็ด นะครับ ตัวนั้นน่ะจะถูกเอาเม็ดขนาดครึ่งครึ่งนิ้วก้อยนี้ก็ได้หรือประมาณ เนี่ยขนาดนี้ก็ได้เนี่ย ซื้อแบบเป็นเกลือเม็ดใหญ่เนี่ยตัวเพราะเราเอามาทำเกี่ยวกับเกษตรตัวเนี้ยมันไม่ต้องซื้อแพง ส่วนการให้นะครับ การให้เกี่ยวกับพวกมะพร้าวพวกเนี้ยอยากให้ให้เขาอยู่ประมาณสัก เดือนหนึ่ง ใส่ส่วนตัวผมชอบใส่น้อยนะ แต่ว่าใส่บ่อย ถ้าใส่น้อยแล้วใส่บ่อยเนี่ย ให้อยู่ประมาณสักเดือนละ สามขีด เดือนละสามขีดใส่บริเวณเกินจากโคนต้นมาขุดเป็นหลุมนะครับเดี๋ยวมันจะมีเป็นหลุมที่ขุดขุดไว้เนี่ยอย่างอย่างพวกเนี้ย เนี่ยขุดเป็นหลุมทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็ใส่ได้ขุดเป็นหลุมวางกลางแล้วก็ใส่ได้ ขนาดติดน้ำนะครับเนี่ยติดน้ำรากถึงอยู่แล้วนะครับรากมะพร้าวไปไกลถึงอยู่แล้วติดน้ำแต่ไม่มีเกลือก็ไม่ดก มีแต่เกลืออย่างเดียวไม่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ไม่ดกเพราะอะไรเพราะว่ามันจะในช่วงระยะเวลาการสร้างลูกสร้างอะไรของเขาเนี่ยมันจะมีพวก เร่งรากมันก็จะมีฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับส่วนไนโตรเจนเนี่ยก็จะไม่เยอะถ้าคิดเป็นกระสอบกระสอบปุ๋ยเคมีนะครับกระสอบปุ๋ยเคมีเขาก็จะใช้อยู่ประมาณ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หรือเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มันก็จะเป็นการเร่งลูกแล้วก็เร่งหวานเป็นการเน้นสองตัวฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม แต่ที่เขาผสมมาในกระสอบปุ๋ยก็คือว่าเขาจะมีทั้งตัว เอ็น พี เค บวกลบแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณสิบสามไม่เกินสิบห้าในสูตรของเขาแต่ละสูตรนะครับในตัวนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่จะกินแบบอินทรีย์ ในในแบบที่จะกินแบบอินทรีย์ผมแนะนำให้ใช้ขี้วัวหรือขี้ควาย หรือพวกตระกูลขี้ไก่นำมาหมักนำอะไรพวกนี้ก่อนแล้วมากอง แล้วก็มาลดน้ำเขาออกเท่าไหร่ก็เรารับประทานเท่านั้นแล้วก็มีการดูแลรักษาที่ดีในตัวเนี้ยส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมผมจะกินในแบบแบบที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่เรากินกินเข้าไปพวกเนี้ยมันเหมือนกับการฟอกร่างกายฟอกสารพิษอะไรในร่างกายพวกเนี้ยในการขับเยี่ยวขับอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยเน้นที่จะไม่ค่อยใส่ หรือไม่ใส่เลยแต่จะปลูกมานี่ก็ยังไม่เคยใส่เลยนะครับในพวกนี้ ก็จะแต่ว่าก็รู้สูตรเพราะว่าเพื่อนหลายคนก็ทำสวนมะพร้าวอยู่ไปดูไปถามไปพูดไปคุยกับเขาเพื่อจะนำมาแชร์นะครับก็จะมีหลายส่วนแล้วก็อีกบางส่วนนะครับที่มันเป็นเนี่ยอยากให้เกิดเร็วสมมุติว่าตัวเนี้ยเริ่มออกแล้วถ้าจะทำให้ดก ในกรณีถ้าจะเริ่มให้เขาออกนะครับโดยการแกล้งพืชเนี่ย ในการแกล้งพืชก็จะเริ่มมีการตอกอันนี้ก็จะเริ่มออกแล้วนะครับเนี่ย โดยการแกล้งพืชเนี่ย เขาก็จะใช้พวก ตะปูพวกตะปูห้าเก่าๆหรือเป็นพวกเหล็กพวกเนี้ยมาตอก มาตอกบริเวณโคนต้นเนี่ยครับตอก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 ไว้เป็นการแกล้งต้น แล้วก็เวลาที่เราตอกน้ำที่อยู่พวกในโคนต้นพวกเนี้ยก็คือเขาจะไหลซึมออกมา เหมือนการแกล้งพืชว่าใกล้จะตายแล้วนะรีบออกนะเพื่อที่จะให้ตัวเองมี มีลูกมีหลานสืบต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็การที่เราเอาพวกฐานมะพร้าวพวกเนี้ยออกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย มันจะมีปัญหามากเลย ในตัวเนี้ย ปัญหาของพวกเนี้ยก็คือว่ามันจะ อันนี้ยังดีนะครับ เป็นนั่นธรรมดาบางตัวที่ผมเอาออกมาเป็นด้วงเลยนะ เป็นด้วงก็จะเป็นด้วงมะพร้าวที่มันเจาะมะพร้าวที่เขาไปกินกันข้อดีก็คือเราไปเลี้ยงได้แต่ข้อเสียก็คือต้นไม้เราก็จะตายในส่วนส่วนนั้น พยายามที่จะเอาออกนะครับ ในตอนนี้ หลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยตัดทานมะพร้าวตัดอะไรแล้วเนี่ยพยายามที่จะเอาออกส่วนอันไหนที่เอาออกตรงนี้ไม่ได้ใช้มีดนะครับในตัวนี้ผมไม่ได้เอามีดมา ใช้มีดเนี่ยตัดออกเลยเหมือนกับเขาแต่งปาล์มอ่ะ เอาออกเอาออกเอาออกให้สะอาด หลังจากที่เขาสะอาดแล้วเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะเป็นไม่เป็นโรคต่อๆกันมานะครับเนี่ยพวกเนี้ย ถ้าเพื่อนเห็นนะมันจะมีพวกแมงพวกอะไรเต็มเลย บางอันที่ผมเอาออกมานะเป็นด้วงมะพร้าวเลย ในตัวเนี้ย อีกอย่างเนี่ยเวลาที่เราเราสะสางพื้นที่ออก เขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโคนเคินพวกเนี้ยเขาก็จะขยายออกขยายออกทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ติดลูกได้เร็วขึ้นนอกจากการใส่ปุ๋ยก็จะมีพวกการดูแลรักษาในส่วนส่วนนี้นะครับ สำหรับผมไว LAB 13นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากปลูกมะพร้าวหรือ หรือชอบกินมะพร้าวก็ได้ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ลองตัดสินใจลองดูในหลายๆที่ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มานำเสนอว่า อะไรที่ เคยทำก็มาแนะนำ แล้วก็อะไรที่ว่าเห็นว่ามันไม่ดีลองทำแล้วก็เอามาบอกเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นเซียนเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงเราก็มาแนะนำมาบอกมาแชร์ให้กับผมรู้เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นต่อไปนะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ